สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการใช้งาน iPhone และ iPad นะครับกับวิธีการเปลี่ยนภาษาเมนู iPhone ใน iOS 16 แบบใหม่ที่เราควรรู้นะครับต้องบอกว่าใครดั้งเดิมเนี่ยใครเคยใช้งาน iPhone อยู่นะครับในการเปลี่ยนเมนูภาษานะครับเราสามารถแตะและเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับรูปแบบเปลี่ยนใหม่นะครับซึ่งบางคนแตะแล้วมันไม่เปลี่ยนทำยังไงถึงจะเปลี่ยนภาษาเมนูต่างๆได้นะครับต้องบอกว่าขั้นตอนในการเปลี่ยนนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนภาษาเมนูนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับ iOS 16 นะครับมีการขั้นตอนในการเปลี่ยนภาษาเมนูแตกต่างจากเดิมนิดนึงนะครับซึ่งบางคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับหรือคนที่เพิ่งเริ่มใช้งาน iPhone เนี่ยจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนภาษาเมนูนั้นทำยังไงนะครับละขั้นตอนแรกก็คือให้เรานะครับเข้ามาที่การตั้งค่าครับหรือ setting นะครับการตั้งค่าหรือ setting ที่รูปเป็นฟันเฟืองเนี่ยนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงไปครับเลื่อนลงไปหาคำว่าทั่วไปครับทั่วไปหรือ general นะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าภาษาและภูมิภาคครับภาษาและภูมิภาคกดเข้าไปครับ นะครับเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราจะ แตะนะครับแค่แตะก็เปลี่ยนภาษาแล้วตอนนี้เราแตะไปไม่เปลี่ยนภาษานะขั้นตอนก็คือให้เราแตะค้างนะครับแล้วก็กดเลื่อนเข้าไปครับแตะค้างนะครับอย่างนี้ฮะนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับเนี่ยฮะดำเนินการนะครับก็คือการเปลี่ยนภาษานะครับกดดำเนินการครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือจะมีการเปลี่ยนภาษาเมนูแบบนี้นะฮะก็คือแค่แตะค้างแล้วก็เลื่อนลงไปซึ่งบางคนเนี่ยอย่างที่บอกเคยคุ้นเคยก็คือแค่แตะมันต้องเปลี่ยนแล้วตอนนี้ปัจจุบันไม่ใช่นะครับต้องแตะค้างแล้วเปลี่ยนนะครับในส่วนการเลือกเพิ่มภาษาเมนูได้ด้วยนะครับกด add ในส่วนของ add language นะครับ นี่ก็ไปเลือกภาษานะครับที่เราต้องการเพิ่มในเมนูได้นะครับขั้นตอนในการเปลี่ยนเมนูภาษาง่ายๆแบบนี้นะครับซึ่งใครที่เป็นมือใหม่หัดใช้งานในส่วนของ iPhone ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับหรือใครที่เคยใช้งาน iOS อยู่แล้วนะครับปัจจุบันนะครับมีการเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับก็เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน iOS อยู่นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ